สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะวันนี้มาพบกับคุณครูไก่วันที่ 27 นะคะ 27 มกราคม พ.ศ. 2565 วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีนะคะ ทีนี้วันนี้เราเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กบนะคะ อันนี้อีกหนึ่งครั้งแล้วก็เดี๋ยววันศุกร์อีกหนึ่งครั้งแล้วก็จะจบนะคะจะจบเนาะคุณครูก็พยายามที่จะ ทบทวนให้เด็กๆนะคะเด็กๆจะได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะเอาละวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำ นะคะถ้า ปกติที่เด็กๆเรียนที่ห้องเรียนนะคะในทุกๆปีนะคะในการเรียนป.1 เราจะต้องมีการเขียนตามคำบอกแต่สำหรับวันปีนี้นะคะคุณครูก็ไม่สามารถที่จะทดสอบเด็กๆแบบนี้ได้นะคะถ้าสมมุติอยู่ในห้องเรียนคุณครูก็จะบอกอ้าวเด็กๆเดี๋ยววันนี้เราจะเขียนคำกัน10คำนะลูกคุณครูก็จะบอกไปเช่นสมมุติคำว่า อาบน้ำคุณครูก็บอกอาบน้ำเอาลูกๆช่วยกันสะกดออาบออาบนอำนำนำโทน้ำเด็กๆก็จะเขียนลงในสมุดคุณครูก็จะตรวจรู้เลยว่าอ๋อ น้องคนนี้นะ เขียนถูกน้องคนนี้ เขียนไม่ถูก ทำให้คุณครูรู้ว่าอ๋อน้องเขียนไม่ถูกเนี่ยเพราะว่าน้องไม่รู้จักพยัญชนะน้องจำพยัญชนะไม่ได้หรือจำพยัญชนะได้ไม่ครบถ้วนนะประมาณนี้ก็จะรู้แต่ครั้งนี้คุณครูก็จะไม่สามารถรู้ได้ ทีนี้ ครูก็จะ ทำไงดีล่ะบอกให้ลูกเขียนตามคำบอกก็เขียนไม่ได้แต่บางบ้านคุณพ่อคุณแม่อาจจะลองให้เขียนดูนะคะว่าลูกน่ะเขียนได้หรือไม่ได้ก็ทำอย่างวิธีที่คุณครูบอกเนาะบอกพูดคำไปแล้วก็ช่วยน้องสะกดแล้วก็เขียนนะคะบางทีคุณพ่อคุณแม่ต้องใจแข็งนิดนึงถ้าน้องเขียนออกมาแล้วผิดอย่าเพิ่งไปบอกว่า เอ้ยผิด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 ไม่ได้ไม่ได้ลบอย่าเพิ่งรอให้น้องเขียนให้สำเร็จก่อนนะคะแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ค่อยๆอธิบายอ๋อไม่ใช่นะลูกตัวนี้นะพยัญชนะต้องเป็นอย่างนี้ สระต้องเป็นอย่างนี้นะคะ เด็กๆก็จะเขียนได้สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาให้ความรู้เรื่องคำนะคะซึ่งเด็กๆก็รู้กันอยู่แล้วแต่คุณครูจะมาเพิ่มเติมทบทวนให้นะคะคำใดๆก็แล้วแต่นะคะประสมด้วยสระอะไรก็ได้เนาะคงไม่ลืมสระเนาะอา อา อี อี อู อู แอ แอ โอ โอ อัม ไอ ไอ เอาได้หมดเลยนะคะจะมีตัวสะกดก็ได้ไม่มีตัวสะกดก็ได้ มีรูปวรรณยุกต์ไม้เอกไม้โทไม้ตรีจัตวาก็ได้หรือไม่มีก็ได้แล้วแต่นะคะที่มีส่วนประกอบหลักๆเลยคือต้องมีพยัญชนะต้น ต้องมีสระ นะคะบางคำมีตัวสะกดบางคำไม่มีตัวสะกดก็ได้บางคำมีรูปวรรณยุกต์นะคะบ่งบอกถึงเสียงก็ได้บางคำไม่ต้องมีก็ได้นะคะอ่ะอย่างเช่น คำแรกคำว่าทะเล ทะเลเห็นไหมคะ ไม่มีตัวสะกดมีสองพยางค์ทะเลไม่มีตัวสะกด นะคะ เด็กๆจะต้องรู้โครงสร้างคำว่าทะ ทะสระอะนะคะเลสระเอ นะคะถ้าเด็กๆสลับตำแหน่งสมมุติ บอกให้เขียนทะเลเด็กๆสลับตำแหน่งกันคำนั้นก็จะไม่ถูก นะคะถ้าคุณครูไก่บอกว่าเขียนทะเลแล้วเด็กๆเขียนแบบนี้ก็แปลว่าเด็กๆถูกนะคะเก่งมากลูกนะคะอ่ะสมมุติว่า คำต่อไปคำว่าไปเที่ยว ไปเที่ยวนะคะมีสองพยางค์เช่นกันเนาะพยางค์แรกไปปอไอไปสระไอปอปาเป็นพยัญชนะต้นนะคะเที่ยวสระเอียนะคะถ้าเด็กๆเห็น A E ย นะคะ A E ย ก็คือสระเอียแต่ถ้าเห็น A แค่เพียงตัวเดียวนะคะ A แค่เพียงตัวเดียวก็คือสระเอนะลูกต้องแยกให้ออกเนาะอันนี้คือสระเอียทอเอียวอเทียวเทียวเอเที่ยวนะคะถ้าลูกๆไม่ได้เขียนคำว่าไปเที่ยวเรียงตามลำดับแบบนี้ก็แปลว่าลูกๆเขียนคำว่าไปเที่ยวไม่ถูกนะคะ ต่อไป คำว่า นี่มีพยางค์เดียวบ้างคำว่ากิน กินกเป็นพยัญชนะต้นสระคือสระอิมีตัวสะกด มีตัวสะกดก็คือตัวนอ นะคะ ถ้าเด็กๆเรียงไม่ได้เรียงแบบนี้เอานอมาไว้ก่อนนะคะนออีกอนิกก็ไม่ใช่ตามที่คุณครูไก่บอกแล้ว ว่าคุณครูไก่ให้เขียนคำว่ากินใช่ไหมคะ เนาะ เช่นคำว่าทุกวันสองพยางค์ทุกวันทุกสระอุ นะคะสระอุ วันวออะนอวันอันนี้อ่านว่าทุกวันถ้าสมมติคุณครูไก่บอกว่าลูกๆเขียนคำว่าทุกวันแล้วลูกไม่ได้เรียงตามลำดับแบบนี้นะคะก็แปลว่าลูกเขียนคำว่าทุกวันผิดเขียนไม่ถูกนะคะ ละค่ะทีนี้ ลองมาดูซิแต่คุณครูไก่เชื่อว่าลูกครูไก่ทุกคนเลยเก่งมากรับรองต้องประสมนะคะเป็นคำที่ถูกต้องแน่นอน ลองมาดูคำแรกสิ คุณครูไก่กำหนดให้นะคะกำหนดให้ ยอ รอมีสระอี บอ แล้วก็สระเอ เอ คำนี้ ถ้าเขียนให้ถูกต้องน่าจะเป็นคำว่าอะไรนะ ติ๊กตอก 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 โอ้ เก่งมาก แตงโม แตงโมตะโกนมาจากบ้าน แตงโมบอกว่า อ๋อ หนูว่าสระเอเนี่ยต้องมาก่อนเลยครูไก่ สระเอต้องอยู่ข้างหน้าเลย อ้าว ก็อาจจะจริงนะ ใช่หรือไม่ใช่ก็บอกไม่ได้ หนูว่า หนูดูแล้วเนี่ย มันมี A มี E แล้วก็มียอ หนูว่าคำนี้น่าจะเป็นสระเอียแน่เลย เนี่ย หนูดูละ A E ยอ หนูว่าต้องเป็นสระเอีย แล้วก็ ตัวบอเนี่ยต้องเป็นตัวสะกด เพราะว่ารอเนี่ยมันมีสระอี จะเอาไปเป็นตัวสะกดไม่ได้ จริงไหมครูไก่ใช่ไหม เอาแตงโม แตงโมเก่งอะ แตงโมพูดถูกหมดเลยนะ แต่ เดี๋ยวมาดูกันว่าที่น้องแตงโมพูดถูกไหม อ่ะ เฉลย นี่ถูกต้อง เหมือนที่น้องแตงโมพูดเลย คำนี้คือคำว่า ค่า คำว่าเรียบ รอเอียบอ เรียบ โอ้ย แตงโม ให้แตงโม1คะแนนเลยนะคะ อ่ะ คำต่อไป ช่วยกันนะลูก ทุกคนต้องช่วยกันนะ ครูไก่กำหนดนะ ครูไก่กำหนด ตัวอ ตัวบอ ตัวตอ สระอา คอควาย แล้วมีวงกลมๆข้างบน ชาชาบอกว่าครูไก่ นี่แหละ ไอ้กลมๆข้างบนเนี่ยหนูจำได้ มันต้องเป็นสระอำแน่เลย นี่หนูเห็นสระอาด้วย หนูว่าอย่างนั้นครูไก่ ชาชาบอกอย่างนั้น เด็กๆล่ะคะ เด็กๆคิดว่าคำนี้จะเรียงอย่างไร แล้วจะออกมาเป็นคำว่าอะไร ช่วยกัน ครูไก่ให้เวลา ติ๊กตอก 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 เอาละ มาดูกัน มาดูกันว่าคำนี้คือคำว่าอะไร ชาชาตบโต๊ะ ปึ้งเลย ชาชาบอก นั่นไงครูไก่ หนูบอกแล้วว่าเนี่ยมันต้องเป็นสระอำ เก่งมากลูกชาชา คำนี้อ่านว่าคำตอบ คออำคำ ตออบอตอบ ที่คุณครูให้มาทั้งหมดเลย เด็กๆต้องใช้ให้หมดนะคะ เวลาเอามาเรียงเป็นคำ จะตัดตัวใดตัวหนึ่งออก สมมุติว่าเด็กๆบอก อุ๊ย หนูไม่ชอบบอเลย เอาบอขว้างทิ้งไป อุ๊ย ไม่ได้นะตัวเอง มันต้องใช้ให้หมดนะ มันถึงจะประกอบขึ้นมาเป็นคำได้นะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้ก็คือคำว่าคำตอบ สุดยอด อ่ะ ต่อไป ครูไก่ให้ตัวนี้มา มีตัวซอสระอิ มีตัวซอสระอุ เอาบอใบไม้สองตัวตัวบอบอ ครูไก่อ่ะใจอะไร เขียนมาอย่างเงี้ยหนูจะรู้เหรออะไรของครูไก่อ่ะบอบอตั้งสองตัว ช่วยกันคิดช่วยกันคิดติ๊กตอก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 ลองจับตัวนี้ไปคู่กับตัวนี้ไปคู่กับตัวนี้ตัวนี้ไปคู่กับตัวนี้สิคะลองเร็วครูไก่นับ1 2 3นี่ไงสุดยอดเลยไอติมตะโกนมาจากบ้านครูไก่คำเนี้ยหนูมั่นใจหนูว่าคำว่าซุบซิบ ซุบซิบเอาก็ไม่รู้สินะว่าใช่หรือเปล่าเอามาดูเฉลยกัน นี่ไงครูไก่คำว่าซุบซิบจริงๆด้วยซออุบอซุบซออิบอซิบนี่ไงครูไก่หนูใช้ตัวที่ครูไก่กำหนดมาให้ทุกตัวเลยนะ เก่งมาก เยี่ยม นะคะ ตัวต่อไปครูไก่กำหนดคำ ตัวมาให้ตัวพอ รอสระอู พอ ปอสระอา คิดเลยครูไก่ให้เวลาติ๊กตอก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  เอาเร็ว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 ใครอยากตอบมาก่อนใครอยากตอบมา อั่งเปา อั่งเปาบอกว่าเฮ้ยครูไก่ มันก็คุ้นๆตาหนูอยู่นะเนี่ยหนูว่าเหมือนที่ครูไก่เนี่ย เคยสอนในคลิปที่แล้วๆเลยนะ หนูว่า จะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาอั่งเปาตอบเลยผิดไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็แก้ไข อั่งเปาตอบว่าอะไรลูก โอเค เด็กๆขาอั่งเปาเขาบอกว่าครูไก่คำเนี้ยหนูว่าคำว่ารูปภาพ รูปภาพเด็กๆลองคิดตามนะอั่งเปาบอกว่ารูปภาพเอามาดูเฉลย ใช่หรือเปล่า นั่นแน่ คำว่ารูปภาพจริงด้วยนะอั่งเปาใช้คำทุกตัวหมดเลยนะคะมารวมกันประสมกันหรือประกอบกันใช้ได้หมดเลยเป็นคำว่ารูปภาพ อั่งเปาเก่งมาก คำต่อไป คำต่อไป คำต่อไปครูไก่กำหนดบอใบไม้ ลอมีไม้แต่คูด้วย สระเอติ๊กตอกติ๊กตอก น้ำฟ้าบอกว่าเดี๋ยวนะครูไก่ขอหนูคิดก่อน หนูจำได้เลยที่คุณครูไก่เคยสอนมาแล้วถ้าคำไหน เห็นไม้แต่คู แปลว่ามันเป็นสระเอะ ใช่ นะคะน้ำฟ้าตอบมาแบบนี้น้ำฟ้าบอกว่า ทำไมถึงมันเป็นสระเอะรูปของสระเอะก็คือเอกับอะเอกับอะแต่อันเนี้ยมันไม่มีอะ หนูขอตอบนะครูไก่นะ เอาพูดมาครูไก่ฟัง ถูกต้องค่ะน้ำฟ้า น้ำฟ้าเขาบอกครูไก่ว่า อันเนี้ย เป็นสระเอะเพราะเขาเห็นไม้แต่คูนะคะแปลว่าสระเอะในคำนี้ต้องมีตัวสะกด นะคะมีตัวสะกดแล้วน้ำฟ้าเขาบอกว่าหนู ว่าบอเนี่ยเป็นตัวสะกด หนูว่าคำนี้อ่านว่าเล็บ เล็บอ่ะดูนะว่านางฟ้าพูดถูกเอ้ยท้องฟ้า น้ำฟ้าพูดถูกไหม นี่ไงคำว่าเล็บจริงด้วยลอเอะบอเล็บ ไม่ใช่มีน้ำฟ้าคนเดียวนะที่ตอบครูไก่มายังมีลูกๆอีกหลายคนบางทีคุณครูไก่ก็จำชื่อไม่ค่อยได้เนาะโอ้เด็กๆทุกห้องเลยเนี่ยที่ตอบมาคุณครูก็จะไม่ค่อยรู้จักนะคะน้องๆห้องอื่นนะคะแต่ก็ชื่นชมว่าเก่งคำสุดท้าย คำสุดท้ายครูไก่กำหนดจอสระอีสระอาบอแล้วก็ฝอ จอสระอีสระอาบอแล้วก็ฝอครูไก่กำหนดมาอย่างนี้ นั่นไงเห็นไหมพอเรียนรู้หลายๆคำเข้าเด็กๆเริ่มเข้าใจแล้วเสียงตะโกนมาจากทางบ้านคุณครูไก่ไม่บอกหรอกว่าเป็นใครบ้างแต่เยอะมากเสียงดังมากนะคะเด็กๆบอกว่าคำเนี้ยครูไก่ หนูมั่นใจผมมั่นใจว่าเป็นคำว่าฝาชี ใช่เหรอ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะอ้าวมีเด็กๆแย้งมาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฝาชีตัวเองตัวเองจะเห็นคำว่าฝาตัวเองคิดว่าคำว่าฝาแล้วตัวเองจะบอกว่าฝาชีไม่ใช่นะโอ้มีเพื่อนแย้งมาเอ้าแล้วคือตัวอะไรล่ะคะ อ๋อ ฝาจีบ เอาละสิมาดูสิมันจะใช่ฝาจีบไหม เฉลย ถูกด้วยคำว่าฝาจีบฝออาฝาจออีบอจีบ ใช้คำครบถ้วนใช้ตัวที่คุณครูกำหนดมาให้ครบถ้วนแล้วประสมเป็นคำถูกต้องเลยฝาจีบ เยี่ยมเก่งมากเก่งทุกคนเลยถ้าเด็กๆสามารถประสมคำนะคะเหล่านี้ได้นะคะเด็กๆจะสามารถเขียนเป็นคำได้เขียนตามคำบอกได้ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้คุณครูไก่ก็มีแบบฝึกหัด ไม่ยากเลยนะคะเป็นคำที่เด็กๆผ่านตามาแล้วทั้งนั้นเลยนะคะ คุณครูไก่จะให้เด็กๆน่ะเรียงให้เป็นคำ เหมือนตัวอย่างเลยคุณครูไก่กำหนดมาให้แต่ละข้อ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  กำหนดพยัญชนะมาให้ กำหนดสระมาให้กำหนดตัวสะกดมาให้นะคะซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กบนะคะมีทั้งตรงตามมาตราตัวสะกดและก็ไม่ตรงตามมาตราตัวสะกดนะคะคุณครูไก่เชื่อว่าเด็กๆทำได้อยู่แล้วเพราะให้ตัวอย่างแล้วคำแรกคุณมีตัวอย่างสระอากอบรอเรียงได้ว่ากราบกรออาบกราบ ข้อที่2ตัวอย่างนะคะบ สระเอ ยองอแล้วก็มีสระอีข้างบนนะคะเรียงใหม่ได้ว่าเงียบ งอเอียบอเงียบ ไม่ยากนะคะมีทั้งหมด10ข้อ เขียนลายมือสวยๆเน้นเลยนะคะตัวเต็มบรรทัดเขียนสวยๆนะคะอย่างครูไก่นะคะแล้วก็ฝึกอ่านถ่ายคลิปวิดีโอมาอีกด้วย นะคะสำหรับวันนี้ นะคะก็ต้องบอกว่า ไม่ยากเนาะเด็กๆหลายคนบอกว่าอุ๊ยครูไก่รับรองหนูเขียนถูกหมดเลยไม่ยากแล้วครูไก่คอยดูนะลายมือของหนูหนูจะเขียนให้ครูไก่ดูลายมือหนูยังสวยเลยนั่นนะ ยก2นิ้ว เก่งมากสำหรับวันนี้บ๊ายบาย